เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาต่อกันที่ อี พี สอง เลย ซีรีส์ได้เล่าย้อนกลับไปในคืนที่เกิดเหตุนะครับ ในคืนนั้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งนอกเมือง โจโจ้กับลอเรนกำลังสวีทหวานกันอย่างเร่าร้อน ขณะที่ในงานปาร์ตี้ที่บ้าน เซียก็เดินออกไปสูบบุหรี่นอกบ้านนะครับ เธอถึงกับต้องอึ้งช็อกสุดขีด เมื่อเห็นศพของคริสลอยอยู่ในสระน้ำโดยที่ยังไม่มีใครมาเห็นเข้า เซียรีบโทรขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้รับสายของเธอนะครับ ทำให้เซียต้องลากศพของคริสขึ้นมาจากสระน้ำด้วยตัวเอง สักพักโจโจ้ก็มาเปิดมือถือดูนะครับ เขาเห็นเซียโทรหาเขาและภรรยาถึงสามสาย ทำให้โจโจ้กังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวสุดที่รักของพวกเขา จากนั้นก็รีบกันเก็บข้าวของออกจากโรงแรมทันที ส่วนเซียก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ด้วยการไล่เพื่อนๆในงานปาร์ตี้กลับบ้านกันไปให้หมด แล้วพอมาถึงบ้าน พ่อแม่ก็เข้าไปโอบกอดลูกสาวให้หายหวาดกลัว และพวกเขาก็ยังเดินไปยังจุดที่ผ้าใบปิดอยู่ก็พบว่ามีศพของคริสอยู่ที่บ้านทำเอาลอเรนตกใจมากนะครับ และบอกให้สามีโทรแจ้งตำรวจ แต่พอโจโจ้ได้รู้จากปากของเซียว่า เธอนั้นขายยาในงานปาร์ตี้ด้วย โจโจ้ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่แจ้งตำรวจนะครับ ไม่งั้นชื่อเสียงคงได้ปี้ป่นกันแน่ๆ เขาตัดสินใจแบบนั้นเพื่อปกป้องลูกสาว ด้วยการซ่อนร่างของคริสนะครับ เอาไว้ในตู้แช่ แทนที่จะโทรหาตำรวจ ทางด้านของทอมนะครับ หลังจากรู้เบาะแสจากโยอันว่าพีทเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย เขาก็เลยไปที่บ้านของพีทนะครับ แต่ก็ไม่มีใครอยู่บ้าน เขาก็เลยโทรหาโซฟี ซึ่งเธอเพิ่งขังโซอี้ในคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กไว้ในห้องขังเรียบร้อยแล้ว ทางด้านของเอมม่านะครับ เธอก็มาที่บ้านของนิวเพื่อแจ้งเขาว่าโซอี้ภรรยาของเขาถูกคุมตัวอยู่ นิวก็ถามว่าโซอี้ผิดข้อหาอะไร แล้วมันก็เป็นจังหวะที่จอร์จนะครับ ขับรถมาจับตาดูเอมม่าพอดี แล้วเขาก็ขับรถผ่านไป แล้วพอเข้ามาในบ้าน เอมม่าก็มาเก็บหลักฐานบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับโซอี้ ทำให้นิวไม่ค่อยพอใจในการค้นบ้านในครั้งนี้ ส่วนทอมนะครับ เขากำลังปรึกษากับโซฟีเรื่องที่เจนนี่หายตัวไป เขาสงสัยว่าทำไมพีทไม่โทรมาหาเขา ถ้าพีทรู้ว่าเจนนี่อยู่ที่ไหน โซฟีก็บอกว่าไม่มีใครรู้จักใครดีหมดหรอก ตอนนี้เราต้องหาตัวพีทให้เจอให้เร็วที่สุดจากนั้นนะครับ โซฟีก็ได้ขอให้เดเลนช่วยสืบป้ายทะเบียนรถของพีทจนพบว่ามีการเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อสามชั่วโมงก่อน ซึ่งพีทจอดรถอยู่ใกล้ๆกับ Lakeside View Inn เป็นโรงแรมจิ้งหรีดแห่งหนึ่งนะครับนอกเมือง และเขาก็ยังไม่ได้กลับมา จากนั้นโซฟีก็ได้เดินออกจากโรงพัก เธอก็ไปเจอกับเอมม่า เอมม่าจะถามเรื่องการสอบปากคำโซอี้ แต่โซฟีบอกว่าช่างมันก่อน เรื่องของครูจะสอบปากคำเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วทั้งคู่ได้ขึ้นรถไปด้วยกันนะครับ เอมม่าบอกว่าเรื่องโซอี้ไม่มีอะไรที่ชัดเจน แม้แต่คนบ้านก็ไม่มีเบาะแสอะไร โซฟีก็ถามว่าแล้วสามีของโซอี้เป็นไงบ้าง เอมม่าก็บอกว่าเขาไม่พอใจที่ถูกค้นบ้าน แถมนิวยังไม่พูดถึงหรือว่าถามหาคริส ลูกชายที่หายตัวไปของเขาเลยด้วยซ้ำ และเอมม่าก็ยังได้เบาะแสของพีทมาด้วยเช่นกัน แล้วตอนนี้นะครับทั้งคู่กำลังขับรถวนหารถของพีทอยู่ และพอเจอรถของพีท เอมม่าก็รีบบอกให้โซเฟียกลับรถเพื่อไล่ตามรถของพีทไปให้ทัน ทางด้านโซอี้นะครับเธอถูกขังไว้ในห้องขังด้วยสีหน้ากังวลผู้คุมได้มาเรียกเธอให้ไปคุยกับทนาย แล้วไม่นานนะครับโซฟีกับเอมม่าก็เกือบจะตามรถของพีททันเอมม่ารีบกดไซเรนเพื่อตามล่าพีทอย่างเป็นทางการหลังจากที่เขาไม่ยอมหยุดรถจนกระทั่งรถของพีทเข้ามาจอดในเมืองจากนั้นพีทก็ออกจากรถมาเพื่อถามตำรวจหญิงทั้งสองคนว่ามีอะไรโซฟีถามว่าเจนนี่อยู่ไหนพีทบอกไม่รู้ไม่เห็นโซฟีก็เลยงัดไม้ตายสุดท้ายแล้วก็บอกไปว่าทางตำรวจมีหลักฐานว่าพีทเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเจนนี่แล้วสีหน้าของพีทก็เป็นกังวลขึ้นมานะครับแต่เขาก็ยังทำเป็นเนียนแกล้งถามไปว่าเจนนี่หายตัวไปเหรอทางด้านของนิวพ่อของคริสนะครับเขาได้ปิดลิ้นชักต่างๆภายในบ้านพอเหลือไปเห็นรูปของคริสเขาก็ปัดข้าวของบนโต๊ะเครื่องแป้งด้วยความโกรธแล้วทางพีทที่กำลังคุยกับตำรวจอยู่นะครับเขาบอกว่าต้องการจะคุยกับทอมโซฟีก็บอกให้เขาพูดความจริงออกมาให้หมดแล้วเธอจะเป็นคนไปบอกทอมให้เองพีทก็กังวลนะครับว่าเขาจะถูกจับหรือเปล่าโซฟีบอกว่ายังไม่ถูกจับหรอกพีทก็เลยโทรหาทอมที่รอโทรศัพท์อยู่ทันทีและพอทอมรับสายนะครับพีทก็ได้เปิดวิดีโอคอลยืนยันว่าเขาว่าอยู่กับโซฟีทอมถามว่าเจนนี่อยู่ไหนพีทก็บอกว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจนนี่ไปไหนทอมเลยย้ำไปว่าพีทเป็นคนที่พาเจนนี่ขึ้นรถไปพีทก็บอกว่าเขาไปส่งเธอที่หน้าหมู่บ้านตรงทางเข้าประตูใหญ่ตอนห้าทุ่มครึ่งเจนนี่และเพื่อนคนอื่นนะอยู่ในสภาพที่เมามากเขาก็เลยพาเจนนี่ไปส่งบ้านโซฟีก็ถามว่าแล้วทำไมเจนนี่ถึงโทรหาพีทให้ไปรับล่ะซึ่งพีทก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาไม่มีทางทำร้ายเจนนี่แน่เอมม่าก็ได้ถามว่าพีทกับเจนนี่มีความสนิทกันอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมพีทก็ยืนยันนะครับว่าเขาเป็นเกย์ไม่มีทางคุกคามผู้หญิงโดยเด็ดขาดเขาเป็นคนไปส่งเธอเองกับมือและเขาก็เพิ่งมารู้ว่าเจนนี่หายตัวไปหลังจากนั้นแล้วพีทก็ได้วางสายจากทอมไปแล้วก่อนที่พีทจะกลับไปขึ้นรถของเขานะครับเขาได้ทิ้งท้ายบอกโซฟีว่าเธอรักทอมเขาก็รักทอมเหมือนกันเขารู้จักทอมมากกว่าเธอด้วยซ้ำไปจากนั้นนะครับโซฟีก็ได้ถามเอมม่าว่าที่ฟังมาเนี่ยพีทเชื่อได้ไหมเอมม่าก็ยืนยันว่าเชื่อถือได้น้อยเกินไป ต่อมานะครับทอมก็ไปที่ห้องนอนของเจนนี่เพื่อค้นหาของที่น่าสงสัยจนเขาไปเจอกับเอกสารการโอนเงินไปต่างประเทศของเจนนี่นะครับทำให้ทอมมาเริ่มกังวลว่าเธอจะหนีไปหาชายปริศนาที่ชื่อหลี่เว่ยเหลาหรือเปล่าและพอส่องเข้าไปในโซเชียลมีเดียนะครับก็มีแต่คนตามหาหลี่เว่ยเหลาเต็มไปหมดแล้วทอมก็เอาแท็บเล็ตของแคลรี่นะครับ add เพื่อนที่บัญชีของหลี่เว่ยเหลาทันทีและทางหลี่เว่ยเหลาก็ตอบรับ add กลับมาและพอได้พูดคุยกันก็ทำให้รู้ว่าหลี่เว่ยเหลาคนนี้เป็นคนรับทำบัตรประชาชนปลอมให้กับพวกเด็กๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่อมานะครับพีทก็ได้ขับรถมาที่บ้านของทอมทอมยังคงเชื่อมั่นในตัวของเพื่อนรักพีทบอกกับเขาว่าเขาสัญญากับเจนนี่ไว้ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครส่วนทอมก็คิดว่าเรื่องของคริสไม่ค่อยชอบมาพากลก็เลยเอาข้อความที่ใช้ในแอปพลิเคชัน TextSpy ให้พีทดูแล้วก็สงสัยคำว่าคืนนี้ Heaven ที่อยู่ในแชทด้วยว่ามันหมายถึงอะไรเขากลัวว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีนะครับแล้วพีทก็บอกว่าที่บ้านของทอมมีรั้วกั้นติดกันไปไหนมาไหนใครก็ต้องเห็นเขาเป็นคนพาเธอไปส่งกับมืออยู่ที่ว่าเจนนี่จะออกไปไหนอีกหรือเปล่าเท่านั้น ทางด้านของเอมม่ากับโซฟีนะครับพวกเธอกลับเข้ามาที่โรงพักอีกครั้งเอมม่ายืนยันว่าโซอี้มีเอี่ยวเรื่องล่วงละเมิดทางเพศเด็กอย่างแน่นอนและสงสัยว่าทำไมเรื่องของเจนนี่ถึงได้สำคัญนักโซฟีก็ตอบปัดๆไปว่าเจนนี่คงไม่หายตัวไปแบบนี้ถ้าไม่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเธอ แล้วทอมกับพีทนะครับก็ได้ไปขอให้รปภช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้ให้หน่อยเพื่อจะดูความเคลื่อนไหวของเจนนี่หลังจากที่พีทมาส่งเธอที่หน้าประตูใหญ่แล้วโดยพบว่าเจนนี่กลับมาถึงหน้าประตูจริงๆแต่ทว่าเธอก็ยังไม่ได้กลับเข้าบ้านทันทีนะครับกล้องวงจรปิดเห็นว่าเธอแวะไปที่บ้านหลังหนึ่งของคนที่ชื่อว่าเอริกพอได้เบาะแสแล้วทั้งคู่ก็เลยออกมาจากป้อมยามทันทีต่อมาเอมม่าได้สอบปากคำโซอี้นะครับเรื่องคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กพร้อมกับรูปเปลือยปริศนาที่สงสัยว่าเป็นของโซอี้แต่โซอี้ก็ยืนกรานว่าต้องมีเด็กที่ไม่ชอบเธอเธอยืนยันว่าคนในรูปแบบไม่ใช่ตัวเธอเอมม่าหยิบเมลแปลกๆขึ้นมาอ่านนะครับซึ่งมีเนื้อหาออกไปทางเสน่หาสักพักโซอี้ก็มีท่าทางฉุนเฉียวจนทนายต้องเตือนเธอเอมม่ายังถามอีกว่ามีใครเข้าถึงล็อกเกอร์ของเธอได้อีกไหมโซอี้ก็ยืนยันว่าไม่มีแต่บอกว่าทางโรงเรียนน่ะอาจจะมีกุญแจหลักและกุญแจสำรองอยู่เอมม่าก็ถามว่ารูปเปลือยนั้นน่ะมีรอยสักรูปแมงป่องแล้วตัวเธอล่ะมีรอยสักนี้ไหมโซอี้ก็บอกว่าเธอมีรอยสักนั้นเหมือนกัน ขณะเดียวกันนะครับทอมกับพีทก็มาถึงที่บ้านของเอริกเพื่อถามหาลูกสาวของเขาที่หายตัวไปเอริกบอกว่าเจนนี่เดินผ่านสนามหน้าบ้านของเขาไปจนสัญญาณเตือนภัยที่บ้านดังขึ้นเขาต่อว่าเจนนี่ที่บุกรุกเข้ามาในบ้านของเขาแล้วเธอก็รีบเดินต่อไปยังบ้านของคริสที่เป็นเป้าหมายของเธอตั้งแต่แรกนั่นเองและด้วยความที่ทอมกับพีทนะครับเคยเป็นทหารมาก่อนพวกเขาก็เลยเข้าไปสำรวจที่บ้านของคริสด้วยกันอย่างระมัดระวังตัวแล้วก็ไปเห็นพฤติกรรมแปลกๆของนิวพ่อของคริสที่เดินวนไปมาอยู่ตลอดต่อมาโซฟีกับแดเรนนะครับพวกเธอได้มาที่บ้านที่เกิดเหตุที่มีการจัดปาร์ตี้เมื่อคืนก่อนแต่ทว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยกลับซ่อนตัวไม่ยอมเปิดเผยว่าอยู่บ้านพอโซฟีตรวจสอบภายนอกเธอก็เกิดความสงสัยขึ้นมาที่ริมสระน้ำขณะที่ภายในบ้านลอเรนแม่ของเซียก็ถามว่ามีใครอีกไหมที่รู้เรื่องศพของคริสเซียก็บอกว่าไม่มีโจโจ้รีบปรามสองแม่ลูกให้เบาเสียงลงก่อนที่จะมีใครสงสัยพวกเราเข้าส่วนโซเฟนะครับเธอก็สงสัยว่าทำไมต้นไม้พวกนี้ถึงขยับไปมาเหมือนมีใครเพิ่งเคลื่อนย้ายมันดาเลนก็บอกว่าคงเป็นเพราะเจ้าของบ้านอยากจะจัดใหม่ละมั้งแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านอาจจะไม่อยู่บ้านซะด้วยตอนนี้พรุ่งนี้พวกเราค่อยมากันใหม่อีกทีแล้วพอพวกตำรวจกลับไปแล้วนะครับครอบครัวของเซียก็โล่งอกก็เลยรีบไปเคลื่อนย้ายศพของคริสส่วนเซียนะครับก็พูดขึ้นมาว่าต้องใช้นิ้วโป้งของคริสเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์ดูเหมือนว่าเธอกำลังวางแผนการอะไรบางอย่างอยู่ ทางด้านเอมม่านะครับเธอก็ได้บอกข่าวเรื่องการประกันตัวให้โซอี้ทราบแต่โซอี้จะถูกพักงานทันทีเธอจะไม่ได้สอนหนังสือที่โรงเรียนอีกแล้วขณะที่ทางบ้านของคริสนะครับนิวก็ได้เปิดประตูให้ทอมกับพีทเข้ามาในบ้านทอมถามว่าคริสติดต่อมาบ้างหรือเปล่านิวบอกว่าคริสไม่ได้ติดต่อเขาเลยและมันก็เป็นเรื่องปกติที่ลูกชายคนนี้จะไม่ติดต่อเขาทอมถามว่าไม่ห่วงลูกชายตัวเองบ้างเหรอนิวก็แย้งว่าคริสเนี่ยโตแล้วและพีทนะครับก็ได้ขออนุญาตที่จะค้นห้องของคริสเพราะเขาสงสัยข้อความแปลกๆที่คริสคุยกับเจนนี่นิวก็เลยถามว่าข้อความอะไรทอมก็บอกว่าลูกสาวของเขาพูดกับคริสว่าได้โปรดขอร้องแหละแล้วก็อีกข้อความหนึ่งว่าคืนนี้ Heaven แล้วพอนิวนะครับได้พาทั้งสองคนไปที่ห้องของคริสซึ่งเป็นโรงจอดรถที่เต็มไปด้วยรถเวสป้าทอมก็สงสัยว่าเวสป้าของคริสน่ะหายไปไหนแล้วทำไมคริสถึงได้ drop เรียนนิวก็เล่าว่าเพราะคริสน่ะขี้เกียจแล้วก็เมายาเกินขนาดแล้วพีทนะครับก็ได้หยิบกระดาษ Post-it ตรงโคมไฟแล้วเรียกทอมมาดูซึ่งพวกเขามั่นใจว่าคริสน่ะกำลังวางแผนการเดินทางด้วยรถไฟและมันก็มีหมายเลขอ้างอิงการจองตั๋วอยู่ด้วยแล้วตอนนั้นเองโซอี้ที่เพิ่งถูกปล่อยตัวก็กลับมาถึงบ้านพอทอมถามเรื่องของคริสโซอี้ก็เลี่ยงที่จะตอบนะครับแล้วนิวก็ได้ปลอบใจทอมว่าขอให้เขาเจอลูกสาวไวๆและให้เธอปลอดภัยด้วยซึ่งพีทเองนะครับก็รู้สึกไม่ชอบมาพากลกับคนบ้านนี้เอาซะเลยทอมรู้สึกกังวลว่าเจนนี่คงไม่ให้อภัยเขาจริงๆเขาคิดว่าลูกสาวอาจจะหนีไปที่อื่นกับคริสแล้วแต่พีทก็ส่งซิกว่าอย่าคิดมากแล้วทั้งคู่ก็ได้ออกจากบ้านหลังนั้นมาและพอโซอี้โทรหาคริสนะครับเธอก็ได้แค่ฝากข้อความให้ลูกกลับบ้านเท่านั้น ต่อมาที่สถานีรถไฟทอมก็ได้มาหาเบาะแสของลูกสาวนะครับแต่ก็ไม่มีใครเจอเจนนี่เลยเขาเจอรถเวสป้าของคริสจอดอยู่ที่นี่ด้วยแล้วตอนนั้นเองทอมก็ได้รับโทรศัพท์จากแคลรี่ลูกสาวคนเล็กเธอบอกว่าเจอรูปของคริสโพสต์คู่กับเจนนี่ทางออนไลน์ทั้งคู่ไปด้วยกันแล้วก็ท่าทางดูมีความสุขมากและนั่นก็ทำให้ทอมนะครับยิ้มออกมาได้และหวังว่าลูกสาวจะสบายดีจริงๆ ทางด้านครอบครัวของเซียนะครับพวกเขากำลังเอาศพของคริสไปทำลายที่โกดังแห่งหนึ่งแต่ว่าศพมันก็หนักมากและแรงของผู้หญิงอย่างลอเรนก็มีขีดจำกัดที่จะพาร่างของคริสปีนบันไดขึ้นไปทำลายทำให้ลอเรนสิ้นหวังและเสียใจนะครับเธออยากจะแจ้งตำรวจมากกว่าที่จะอำพรางศพแบบนี้ ต่อมาทอมก็เจอกับโซฟีที่บ้านนะครับเขาเล่าเบาะแสที่เจอมาให้เธอฟังโซฟีสงสัยว่าเจนนี่จะทำแบบนั้นทำไมเพราะชุดที่เจนนี่ใส่ในรูปที่คริสโพสต์ออนไลน์อ่ะมันเป็นชุดของลาเชลก่อนที่จะเสียชีวิตแต่เฮนรี่ลูกชายของโซฟีก็บอกว่าเจนนี่ไม่ได้ใส่ชุดนี้ตอนที่ไปงานปาร์ตี้คืนนั้นแคลรี่ก็ถามว่าได้ไปดูที่ตู้เสื้อผ้าของเจนนี่หรือยังแล้วทอมนะครับก็พบว่าชุดที่เจนนี่สวมอยู่ในภาพคู่กับคริสน่ะยังอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเธอนั่นก็เลยทำให้เขาเริ่มใจคอไม่ดีนะครับรวมถึงเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลของคริสด้วยโซฟีขออาสาตรวจสอบการใช้โซเชียลมีเดียว่าเจนนี่ใช้ครั้งล่าสุดตอนไหนเธอพยายามปลอบใจทอมที่กำลังรู้สึกแย่ ต่อมาโจโจ้ก็ได้พาเซียมาให้ปากคำเรื่องเจนนี่นะครับโดยเธอก็แซงว่ามีเด็กวัยรุ่นมาที่บ้านของเธอ แล้วก็มีภาพย้อนหลังนะครับแสดงให้เห็นว่าครอบครัวของเซน่ะเอาข้าวสารเทกลบโทรศัพท์ที่เปียกของคริสแล้วนำมันไปเข้าเตาจากนั้นก็ได้ใช้นิ้วหัวแม่มือของคริสเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์แล้วทำการโพสต์รูปคู่ของคริสและเจนนี่ให้คนในโซเชียลเห็นทำทีเป็นว่าคริสเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ต่อมาพีทก็โทรหาทอมเรื่องความหมายของคำว่า Heaven ในแชทของเจนนี่นะครับมันหมายถึงบาร์ที่ชื่อ Heaven ที่นั่นน่ะเคยเป็นบาร์เกย์มาก่อนจากนั้นทอมก็มาที่บาร์แห่งนั้นทันทีเขาถามพนักงานในบาร์แต่ก็ไม่มีใครคุ้นหน้าเจนนี่เลยจนกระทั่งเจ้าของบาร์ที่ชื่อบ๊อบบี้เดินมาพอดีบ๊อบบี้ก็บอกว่าไม่เคยเห็นเจนนี่มาก่อนและเป็นไปไม่ได้ว่าจะมีคนปลอมบัตรโกงอายุเข้ามาในบาร์แห่งนี้และเมื่อไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับทอมก็เลยขอตัวกลับก่อนขณะที่บรรยากาศภายในบ้านของเซียก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับเพราะยังจัดการกับศพของคริสไม่ได้สักทีพวกเขาก็เลยต้องนำกลับมาที่บ้านอีกครั้งโจโจ้แนะนำให้ใจเย็นๆก่อนแต่ลอเรนเริ่มจะทนไม่ไหวนะครับเซียก็ตะคอกใส่ด้วยความหงุดหงิดที่พ่อแม่เอาแต่ทะเลาะกันส่วนทอมนะครับเขาก็นึกถึงคำพูดบางอย่างของลาเชลภรรยาที่จากไปก่อนตายเธอได้พูดประโยคหนึ่งไว้ว่าอาจเป็นกรรมสนองของเราก็ได้นั่นก็เลยทำให้ทอมนะครับสังหรณ์ใจไม่ดีเลยแล้วขณะที่เขาออกจากบาร์มาทอมก็เหลือบไปเห็นชายปริศนาคนหนึ่งยืนสูบบุหรี่ที่หน้าบาร์เขาได้จ้องมองชายคนนั้นแบบตาไม่กระพริบ และที่โรงพักนะครับดาเลนก็ยื่นสำนวนการให้ปากคำของเซียให้โซเฟียดูซึ่งข้อมูลที่ดาเลนไปสืบมาเนี่ยยืนยันว่าพ่อแม่ของเซียไปที่โรงแรมนอกเมืองจริงๆแต่ที่น่าสงสัยก็คือพวกเขาออกจากโรงแรมก่อนกำหนดเดาได้ว่าต้องถึงบ้านตอนเที่ยงคืนซึ่งคาดได้ว่างานนี้ต้องมีคนโกหกพวกเราแน่ๆรวมถึงเรื่องงานปาร์ตี้ด้วยเพราะโจโจ้ทำทีเป็นเพิ่งรู้ว่าเซียลูกสาวแอบจัดงานปาร์ตี้ทั้งที่เขารู้มาตั้งแต่คืนวันนั้นแล้วต่างหากตัดภาพมาที่บ้านของเซียนะครับทั้งสามคนพ่อแม่ลูกยังคงคิดว่าจะอำพรางศพของคริสยังไงดีขณะที่พยายามจะย้ายร่างของคริสนะครับมันก็ดันเป็นเวลาเดียวกับที่คนส่งของแวะเอาของมาส่งให้ภายในบ้านของโจโจ้พอดีเซียที่เห็นก็กลัวว่าจะโป๊ะแตกแล้วคนส่งของนะครับก็เห็นร่างของคริสนอนอยู่ที่พื้นด้วยเซียก็เลยคว้าขวดไวน์ทุบไปที่หัวของชายคนนั้นก่อนที่ครอบครัวนี้จะถูกจับได้ว่ากำลังอำพรางศพของคริสอยู่นั่นเอง ทางด้านเอมม่านะครับเธอยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องที่พีทเล่าให้ฟังเธอยังคงตามเก็บข้อมูลของพีทซึ่งพีทในตอนนี้ก็ดูจะหวาดระแวงนะครับกลัวว่าจะมีใครตามเขามาหรือเปล่าเขากลับเข้าบ้านด้วยประตูลัดอย่างระมัดระวังตัวและที่หลุมฝังศพของลาเชลภรรยาผู้จากไปของทอมนะครับก็มีคนนำดอกไม้มาวางไว้ให้เธอชายคนนั้นก็คือบ๊อบบี้เจ้าของบาร์เฮฟเว่นคนนั้นนั่นเอง แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ติดตามได้ใน อี พี สาม เร็วๆนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ หรืออยากจะสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท และผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว และเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ